สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีเติมน้ำมันเกียร์น้ำมัน เฟืองท้ายนะครับ ถ้าไม่มีถังเติมนะครับ เราก็เอา วัสดุเหลือใช้นะครับ มาเจาะรูนะครับ เจาะรู ใส่สายยางนะครับ แล้วตรงนี้ก็เจาะ หรือเจาะตรงนี้ก็ได้นะครับ เจาะตรงนี้ก็ได้ หรือจะเจาะตรงนี้ก็ได้นิดรูไม่ต้องเจาะ รูใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะใช้ลมเป่านะครับ ใช้ลมเป่าเพื่อให้ดันน้ำมันเข้าไปหา ห้องเกียร์นะครับ หรือเฟืองท้ายนะครับอ่าสาธิตให้ดูนะครับ ยกยกขึ้น นะครับ
เห็นปะ
นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปกติต้องปรับลมค่อยๆนะครับนี่พอดีวาล์วมันเสียนะครับ เดี๋ยวมันจะดันน้ำมันขึ้น แล้วก็เอานี้ไปสวมใส่
โอ้แบบ
ตรงเกียร์เลยนะครับ ครับเป่าแบบนี้นะครับ ครับหมดแล้ว
เกือบอยู่
นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ กดติดตามกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ